อยากจะรู้จริงๆเลยนะ ว่าใครเป็นคนจัดสำรับอาหารในวันนี้
ทำไมคะคุณพี่
ต้มจืดกับปลากระป๋องเหรอแล้วข้าวไม่มีเลยเนี่ยสักเม็ดหนึ่ง
กินกินเข้าไปกับผู้พัด
คุณกินจริงเหรอคะ
คุณก็กินด้วยสิ
ไม่อะ มันไม่มีข้าวค่ะ
ยังไม่ลงอีกเหรอ
ถ้าคุณพ่อเหรอคะ
ไอ้ผู้พัดเนี่ยยังไม่ลงจากประธานหมู่บ้านอีกเหรอ
เขาลงแล้วค่ะลงเสร็จแล้วเขาก็ออกเลย
ออกจากกรุ๊ปไลน์เหรอ
ออกจากบ้านแล้วก็ไปเที่ยวต่อค่ะ
ปากดี
จะพูดจะจาอะไรกัน ให้เกียรติวันเกิดของคุณพ่อด้วยนะ ถ้าฉันไม่รักคุณพ่อจริงเนี่ยฉันไม่พาคุณทวดมาร่วมงานในวันนี้หรอก
ทวดพ่อมึงเนี่ย เมียคุณสิคะ พัชชาไง
พัชชาหรือว่าพัชชาเนี่ยฮะ
คุณคงจะเอาใจคุณพ่อแล้วเนาะรู้ว่าเป็นวันเกิดคุณพ่อคุณเลยจ้างสุครีมาเป็นของขวัญเหรอ
คุณ ฉันเป็นสะใภ้ใหญ่นะคะ
หายากนะคะแต่งตัวเหมือนคนสดสังวาลเจริญยิ่ง
เฮ้ยฉันรู้ดีนะว่าแกทั้งสองคนน่ะ จะหวังอะไรจากในตัวของคุณพ่อ บอกมาเลย ว่าแก หวังอะไรกันแน่
ฉันก็หวังไม่ต่างจากแกหรอก ถ้ารู้แล้วก็ดี เปิดเปิดกันไปเลย ฉันอยากรู้ว่า ว่าฉันเนี่ย จะได้มรกตของคุณพ่อหรือเปล่า
เออมรดกหรือเปล่าคะ คนรวยเฮียเอาน้ำมันพืชทำไมคุณจะทอดไข่แดงล่ะคะคุณ
ก็เห็นไม่ค่อยมีกับข้าวไง
คุณถ้าคุณเอาน้ำมันน้ำมันพืชมรกตแล้วองุ่นกับกุ๊กเขาจะอยู่ยังไงล่ะคะคุณ ฮะ มองเฮียเดี๋ยวมาจับทอดแดกซะดิ
อีเวน
มึงนี่ยิ่งมองยิ่งเหมือนไข่ข้าวมากรู้ตัวไหม
คุณพี่
แต่งหน้าอย่างกับนกทอดอีบ้า
แหมแล้วมึงก็ดีไหนผู้หญิงเฮียหุ่นอย่างกับวัวกระทิง
โอเคในเมื่อคุณอยากได้น้ำมันแล้วก็ถ้ามีน้ำมันมันไม่มีรถแล้วจะวิ่งยังไงล่ะคะคุณ
ใครจะถอยรถใหม่คะ
สูงเลย
เชิญทางนี้เลยค่ะ
คุณรอฉันอยู่ตรงนี้
นี่เลยค่ะหนูขอแนะนำรถคันนี้เลยค่ะ
มึงอยู่ในบ้านกูได้ยังไงเนี่ย คุณรวยเนาะ คุณเอาโชว์รูมมาอยู่ในบ้านเราถ้าคุณพ่อดีรวยรวย อาว่ามา
ใครกำลังจะถอยรถใหม่คะหนูขอแนะนำรถคันนี้เลยค่ะใหม่ Hilux Revo D Z Edition ที่มาพร้อมเครื่องยนต์ สองจุดสี่ จี ดี Super Power และที่สำคัญรถรุ่นนี้ยังมาพร้อมกับช่วงล่าง จี อาร์ Sport Suspension ทำให้ขับสนุกเกาะถนน แน่น นิ่ง หนึบ ขับไปไหนก็ปลอดภัยค่ะ
ส่วนของแต่งก็มีให้เลือกเยอะหลากหลายเลยนะคะ อย่างรถแต่งคันนี้เขาได้นำ Hilux Revo D Z Edition ลุคใหม่ล่าสุดมาแต่งเฟี้ยวในลุคแสบๆแบบ Z Runner ให้สมกับเป็นชาว Z ด้วยค่ะ ถ้าคุณพี่สนใจแต่งรถแบบนี้สามารถไปสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมที่โชว์รูมทั่วประเทศได้เลยนะคะ
แหมหนูรถแสบๆแบบนี้มันเหมาะกับความแซ่บของพี่จริงๆงั้นน้องจัด Hilux Revo D Z Edition มาให้พี่เลยคันหนึ่งนะคะพี่จะเอาไว้ขับเวลาไปออกงานหน่อยค่ะ
จัดไปเลยค่ะคุณพี่
เดี๋ยวเธออยู่ส่วนไหนของบ้านฉันเนี่ย
อยู่หลังบ้านค่ะ
อยู่หลังบ้านค่ะ
กะลาเธออยู่ในบ้านฉันเหรอ
ใช่ค่ะ
แล้วคนนั้นใครอ่ะ
คนสวนครับ แค่นี้เหรอ
ไกลไป
เดี๋ยวคุยเรื่องสมุนไพรกันเลยนะคะ
หมอไม่ใช่หมอเสก
นี่พี่บีดูไงเป็นหมอเสงให้แดกว่านชักบนลูกซะเลยเดี๋ยวก่อน อ่ะ สวัสดีทุกคนขอบคุณทุกคนนะที่มาร่วมงานบุญใหญ่กันในวันนี้ใส่ซองกันครบแล้วใช่ไหม
ท่านคุณพ่อไม่ใช่มคณายกวันนี้เป็นวันเกิดท่านคุณพ่อค่ะอุ๊ยตายแล้วท่านคุณพ่อท่านคุณพ่อเชิญต้องเตมาเซอร์ไพรส์เหรอคะ
หุบปากของเธอไปเลยเสิร์ฟได้แล้ว
เจ้าสัวคะ มาทำแบบนี้คนอื่นเขาจะมองไม่ดีนะคะ
ใครจะกล้า ในบ้านหลังเนี้ยอย่าตกใจไปเลยไข่หมา
ไข่หมู
ใจมากนะจ๊ะ อ่ะมีอะไรจะพูดพัชชา
คือวันนี้ก็เป็นวันเกิดของคุณท่านนะคะดิฉันก็มีของขวัญมาให้ค่ะมามอบให้ก็เป็นยางจากชวนชื่นช็อปอะค่ะ
ยางชวนชื่นช็อป
ใช่ค่ะ
ที่อยู่แยกจ่าเฉยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
และร้านก็เฉยตามแยกเลย
อ๋อเดี๋ยวนี้ไม่เป็นจ่าเฉยเป็นจ่านิ่งค่ะ
เป็นนิ่งเฉย เก็บไว้ใช้เองเถอะยางเถอะขนาดเจ้าของร้านเปลี่ยนยางร้านตัวเองขับไปนิดเดียวกระเบื้องบาดยังขาดเลย ยางบางมากไม่แก้ตัวอะไรเลย
ลดต้นทุนค่ะ ลดต้นทุนการผลิตค่ะ
ไม่แก้ตัวอะไรเลย
เงียบเหมือนจะยอมรับว่าจริง
อย่าไปสนใจร้านยางเถื่อนแบบนั้นเลยครับคุณพ่อ
อ้าวทำไมพูดส้นตีนอย่างเงี้ย
หูปาก
ต่อหน้าท่านคุณพ่อนะพูดจามันดีหน่อย
ใจเย็นพัชชา
มีอะไรมาวิน
คุณมาวิน
ครับ
ถามท่านคุณพ่อสิทั้งโต๊ะมีปลากระป๋องจานเดียวเหรอ
อันนี้แค่ออเดิร์ฟ
อุ๊ยแล้วอาหารหลักอะไรบ้างคะ
ค่อยๆกินไป อารยา เห็นแกกินนะเธอเนี่ย ไม่ต้องห่วงหรอกอาหารดีๆรออยู่แล้ว
วันนี้วันเกิดท่านคุณพ่อท่านคุณพ่อมีอะไรรังสรรค์คะ
กุ้งล็อบบี้
เฮ้ย ก็มีแต่กุ้งล็อบสเตอร์
พ่อครัวรออยู่ที่ล็อบบี้นะ แล้วก็ไข่ปลาคาแคร์
ไข่ปลาไข่ปลาคาเวียร์
มาวิน
ครับคุณพ่อ
แกมีอะไรจะพูด
ผมมีของ เล็กๆน้อยๆมามอบให้คุณพ่อนะครับ
อะไร
ผมจำได้ว่าคุณพ่อเนี่ยอยากจะได้รุ่นนี้มานานแล้วครับ หวังว่าคุณพ่อจะชอบนะครับ
ไม่เห็นอะไรเลย มันไวไปหรือเปล่า
อีกทีนะครับ
เหมือนเดิมเปิดคาไว้สิพ่อจะได้เห็น
ครับพ่อ พอดีผมเห็นว่าคุณพ่อเนี่ยชอบไลฟ์ไปเรื่อยเปื่อยไม่รู้เวลาเวลาผมก็เลยตั้งใจซื้อนาฬิกาเรือนนี้มาให้ครับอันนี้เป็นรุ่น Limited
Limited ไม่ต้องรีบพูด
โอ้โหแก๊ปนี่น่าเชื่อเนี่ยแก๊ป นี่แก๊ปพูดเองเหรอแก๊ป แก๊ปน้องพี่
เขารีบเขารีบ
คุณบอกคนดูนะฉันไม่ได้กระซิบคุณนะอันเนี้ย คุณไม่ได้พูดเองนะ
Limited
Limited Edition ครับพ่อซึ่งนาฬิกาเรือนนี้ก็ ห้าแสนห้าหมื่น ครับ
สนิมเกลอะกรังแบบนี้เหรอ หลับหูหลับตาซื้อมาได้ตั้งห้าแสนห้า
นาฬิกา ห้าพัน ครับ
อ้าวแล้วอีกห้าแสนนะ
เงินประกันครับ
ประกันอะไร
ผมกลัวพ่อเป็นบาดทะยักครับ
สนิมเกลอะกรังแบบนี้ฉันใส่ไปอาจจะเป็นบาดทะยักได้แกกะจะฆ่าฉันทางอ้อมใช่ไหมกันน้ำปะเนี่ย
กันครับ
กันน้ำเข้า
กันน้ำออกครับ
ยี่ห้ออะไรจะดูดิ
เอ่อหมูเต้ลิซ่าหมูเต้ลิซ่า
ปาเตะหรือเปล่า
ปาเต้ฟิลิปไอ้เวร อ๋อบูเต้ลิซ่าสองขยักเลย
โอ้โห
เฮ้ยอ๋อบูเต้ลิซ่าปาเต้ฟิลิปลิซ่าฟิลิป
พักหลังคือพักหลังเล่นมุกซับซ้อนมากเลยไม่อยากเล่น
ใช้เงินสิ้นเปลือง ฉันมีเยอะแล้วแกเก็บไว้ใส่เองเถอะ
พ่อครับ ผมก็มีของเนี่ยมาเซอร์ไพรส์คุณพ่อนะครับคุณพ่อฮะ รอสักครู่ครับ เดี๋ยวผมมา
เขานัดแล้วเขาลืมเราป่ะ กี่โมงแล้วดูนาฬิกาดิ รอสักครู่บ้าเลยได้ไปก็ครึ่งชั่วโมงกว่า
คุณพ่อครับมาแล้วครับผมนี่ก็คือต้นบอนไซฮะมีอายุถึงหนึ่งร้อยสิบเอ็ดปีครับราคาแพงมหาศาลมากผมต้องการหวังให้คุณพ่อนะฮะเหมือนดัง ต้นโพใบใหญ่ ต้นไทรใบหนาครับคุณพ่อบอนไซของผมครับ
แกเอาบ้าอะไรมาให้ฉันเนี่ยนี่เหรอต้นร้อยสิบเอ็ดปี
ครับคุณพ่อ
มีอยู่ใบเดียวเนี่ยนะ แล้วร่มโพใบใหญ่ร่มไทรใบหนาของมึงอะ
คุณพ่อต้องหมั่นมารดน้ำครับผมและดอกคือจะขึ้นสวยเลยครับคุณพ่อต้นโพใบใหญ่ต้นไทรใบหนาครับ
แล้วมันมีอยู่ใบเดียวอะ
คุณพ่อฮะ เชื่อไหมครับว่า อีทวงไฟเคยมาขอซื้อต่อครับผม
เอาไปทำอะไร
เหมือนใบไม้ใบเดียว
ไม่ต้องพูดทั้งนาฬิกาทั้งต้นไม้ของพวกแกแกเก็บเอาไว้เถอะ แกสองคนนี่มันไม่เคยได้เรื่องเลย ฉันถึงไม่เคยไว้ใจพวกแกไง เอาละยังไงก็แล้วแต่วันนี้ฉันก็ขอขอบคุณทุกคนที่มาร่วมงานวันเกิดของฉันซึ่งเป็นวันที่แสนพิเศษและมันจะยิ่งพิเศษไปกว่านั้น
ถ้าคุณพ่อขา
มีอะไร
ปลากระป๋องกินได้กี่โมงคะ
งานยังไม่เริ่มเลย เอาละคืนนี้มันจะเป็นคืนที่พิเศษที่สุดเอาของมาสิฉันมีอะไรจะประกาศให้ทุกคนได้ทราบฉันอยากจะบอกกับทุกคนว่าต่อไปนี้ไข่มุก จะขึ้นมาเป็นภรรยาของฉัน ไม่ต้องตกอกตกใจหรอกฉันดูเธอมานานแล้ว
อยู่ให้เซลล์ขายรถแม่ไปครับ
โทษที ทำไมล่ะอุ้ยไอ้เหี้ยมันใส่ยาก ดัดจริตนะไอ้เหี้ย ยืนนิ่งๆก็ได้บิดนู่นบิดนี่เหี้ยรูแม่งกันเล็กกูก็ตาไม่ดี เอาจะบิดไปไหนอีกแล้ว น่ะบิดหนีกัน
จะได้เห็นตะของไหมครับ
เงยหน่อยสิ เออ แม่งซื้อกระดิ่งหมาใส่ให้ก็ดีเลย สวยงามมาก ต่อไปนี้
คุณพ่อคะคิ้วคิ้วอีนั่นติดหน้า
หน้าคุณพ่อเลอะครับผม
ยังยังไม่หมดแค่นั้น เมย์
ค่ะ
จะได้ถูกต้องตามกฎหมาย นี่มึงเล่นหนังชอบาเดอร์ด้วยป่ะ แต่งอย่างกับนางเอกหนังจีน อันนี้เราเซ็นให้ใครก็ได้ถูกป่ะที่รับโอนจากเราไม่ถามสุขภาพสักคำ
ไม่ใช่ประกันค่ะ
นี่ฉันได้รถวันไหนคะ
ทะเบียนสมรส ไอ้เหี้ยไม่ใช่ซื้อรถทะเบียนสมรส
อ๋อ หรือว่าท่านเจ้าสัวจะให้รถ
อืมเรียบร้อยไหม เห็นกันแล้วนะ ต่อไปนี้ ไข่มุก จะขึ้นมาเป็นภรรยาของฉัน เทียบเท่ากับทุกๆคนในบ้านหลังนี้
พ่อ
ขอบคุณทุกท่านที่มาร่วมงาน ขอบใจมากนะไข่มุก
พ่อครับ
อะไรมาวิน
พ่อทำแบบนี้ไม่ได้นะครับ นั่นมันสร้อยของคุณแม่
สร้อยคุณแม่แล้วยังไง ก็แม่แกตายไปแล้วอะ ของมีไว้ให้คนใส่ไม่ได้ให้ผีใส่ เอานาฬิกาแกกลับไปด้วย พ่อครับ อ๋อเฮียอะไรสัตว์ ไม่พอใจกูเหรอ ตัวตัว เดี๋ยวแม่งรีสัตว์
พ่อ พ่อคุณก็รวยจริงมั้ยเนี่ย
ไม่ ไม่
ไม่อะไร
ไม่
ไม่อะไร
ไม่ร้อนเลย
แกอย่าคิดนะ ว่าแกจะได้ทุกอย่างไป ฉันไม่ยอมปล่อยให้แกได้
มีเหมือนกันนะเนี่ยมีเหมือนกันนะเนี่ย
ฉันไม่ปล่อยแกไว้แน่เรื่องนี้มึงเริ่มก่อน พ่อ พ่อ
นี่มันคือเรื่องจริงเหรอเนี่ย คนใช้ ขึ้นมาเป็นแม่เลยเหรอ ทำอะไรอ่ะไข่มุก
เจ้าสัวบอกแล้วใช่ไหม ว่าต่อไปนี้กูคือใคร พูดมาสิ กูคือใคร
เมียใหม่ของคุณพ่อ
ศักดินา ฉันก็ต้องมากกว่าพวกแกอยู่แล้ว
สุขีจัดการมัน
นี่ผัดกบ
เขาเรียกมึงอะ
มึงก็เลยอีผัชชา
เรียกใคร
มันนี่
นี่เธอเป็นใครเธอแค่คนใช้ แต่ฉันเนี่ยเป็นสะใภ้ใหญ่ที่นี่
แต่ศักดินากูคือเมียของเจ้าสัว นั่งเลยฉันนั่งเลย
พี่มันด่าฉันค่ะ
นั่งข้างล่าง
ฉันเป็นสะใภ้บ้านนี้นะ
เป็นแค่สะใภ้ก็รู้กันอยู่นี่ คุกเข่า ตลกเหรอ มึงตลกเหรอคุกเข่าลงไป กูรับใช้มึงมาเป็นสิบสิบปี วันนี้จัดงานกูเดินทั้งวันเลยมึงรู้ไหมกูเมื่อยแค่ไหนรู้ใช่ไหมว่ากูเมื่อย
ได้จ้ะ
ตีลังกา
เอ้าไปเกี่ยวอะไรกับเมื่อยครับมันเกี่ยวมันจะหายได้ยังไงก็นวดสิคะ
ตีวนมาเนี่ยตีดิฟมาเลยจนถึงเนี่ย หนึ่งรอบ ไม่กิ้งสิไม่กิ้ง ตีลังกาหกขึ้นมาสิหกได้หกหกขึ้นมานี่จะตีถนัดไหมล่ะ เข็นนี่มาเข็นนะแดกซากไม้ให้หมด
พี่อีฉันคุณนายนะไม่ใช่ปลวกก็แดกต้นไม้อะค่ะ
ครับคุณพ่อ
มานี่สิ
คุณพ่อเพิ่งจะเรียกฉันเองนะ
ถอดรองเท้าออก กูบอกให้ถอดรองเท้าออก
ถอดเพื่ออะไรไข่มุก
ถอดออกมา
ถอดทำไมอะ
มึงอยากอยู่บ้านหลังนี้ไหม
อยากอยู่
หรือมึงอยากเป็นคนเล่ร่อนมึงถอดรองเท้าออก กูเพิ่งเคยเจอเนี่ยคนใส่สูทถุงเท้าฟีล่าเนี่ย พัชชา ถอดถุงเท้ามันออก
เขาถอดแล้วค่ะ
ยกเท้ามันขึ้นมา
อ๋อนวดเหรอคะ
อมหัวนิ้วโป้ตีมัน
นี่จะบ้าเหรอคะนี่ตีนนะคะ
ฉันเป็นใคร
ได้ค่ะ พอยังคะ
เดี๋ยวก่อน มานี่สิ รู้ใช่ไหมหมามันทำยังไง เห่าดังๆ เห่าอีก เห่าเยอะๆใช้เอวมึงมึงอะชักตลอดมึงเนี่ยหลังๆเนี่ย ลุกขึ้นมาอ้อมไปข้างหลังอีพัชชาถกกระโปรงมันออก ถกขึ้นมา แล้วมึงอะมัน
ไม่นะคะเธอไม่นะถ้าถ้ารักกันอย่าเรียกขอร้องอย่าเรียก
กูต้องพูด กูเป็นคนทำ
แกสองคนมานี่สิ มาข้างหน้า ทำไหล่ตั้งๆไว้ แอนออกมา แล้วฉันจะจับ
เสร็จงานแล้วใช่ไหม
เสร็จแล้วครับ
ฉันจะพาเธอไปดูผีเสื้อในห้องแลบของฉัน
อีกสักห้านาทีได้ไหมนะเจ้าสัว ฉันขอไม่ได้แค่สิบห้านาทีสิบห้านาทีแป๊บเดียว
อย่าเลยไม่มีเวลาหรอก
พาไปดูผีเสื้อ
พี่หนุ่ยรู้ผมดูพี่
ก็มาดิครับ ก็มาดิครับ อยากรู้ว่าเป็นยังไงถ้าอยากข้องใจก็มาดิครับ ก็มาดิครับ ก็มาดิครับ ทั้งโหดทั้งมันทั้งหารีบรีบอย่าช้าก็มาดิครับ